นะคะ ชื่อเล่นชื่อนัทค่ะ ชื่อทางธรรมชื่อยินดีค่ะ ก็ตอนนี้เป็นนักศึกษาวิชชาราม หลักสูตรอริยปัญญาตรี 7 ปีนะคะ ตอนนี้เป็นปีที่2ค่ะ วันนี้จะมาส่งการบ้านค่ะ อันเนื่องจาก อาจารย์เทศเมื่อวาน เรื่อง สันดานมันโหกระแทกมากเลย แล้วมันก็ตรงกับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวาน แล้วมันก็เชื่อมต่อกับหลายวันก่อนหน้านั้นด้วยค่ะ ก็คือการบ้านที่จะส่งเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่อง แรงเหนี่ยวนำแล้วก็เรื่องที่แบบอยากได้ดีจากเพื่อนนะคะ เรื่องแรกที่ประทับใจเนี่ย แล้วเราเห็นแรงเหนี่ยวนำชัดเลยก็คือวันที่ลงไปร้านลงไปบำเพ็ญทำถนนนะคะ แล้วก็ทำไปเรื่อย แล้วก็จนถึงร้านดอยฟ้าค่ะ แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจจะไปทานข้าวที่นั่นนะคะ แต่ว่า อาจารย์แล้วก็พี่น้องก็ไปตั้งฐานทานข้าวกันที่ร้านดอยฟ้า แล้วป้าแขกก็จัดเต็มของกินค่ะ <laughs> แล้วมันก็มีมาม่าวางอยู่ใน <laughs> กองของกินด้วย ซึ่ง มันเป็นมาม่าต้มยำกุ้งอ่ะ มันเป็นภพนั่นเลยนะ คือสมัยก่อนชอบมากเลยอ่ะ ชอบเอามาแบบบี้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 แล้วก็ใส่เครื่องปรุงอ่ะ แล้วก็กินแบบแห้งๆอย่างเงี้ย แต่เราเห็นแล้ววันนั้นเราตรวจใจตัวเองก็รู้สึก เฉยๆนะคะ มันไม่ดูดแรงเหมือนสมัยก่อนอ่ะ แต่มันมีแบบ อย่างเงี้ย มีแบบสะดุดนิดนึง แต่ไม่ได้รู้สึกอยากกิน แต่ก็มีเด็กนักเรียนคนนึงค่ะ เขาบอกว่า เขาอยากกินอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีพี่จิตอาสาท่านนึงถามว่า แล้วเขากินกันยังไงอะไรเงี้ย น้องเขาบอกว่าเอามาบี้บี้อะไรเงี้ย เราก็แบบเฮ้ย กินเหมือนเราเลยอะไรเงี้ย แล้วก็คือพูดออกไปโดยที่ไม่ได้คิดเลยนะว่าแบบเอ้ยกินเหมือนพี่เลยเนี่ยเอามาบี้บี้แล้วก็ใส่เครื่องปรุงตักเข้าปากอะไรเงี้ย แล้วเรามันเห็น คือเราไม่รู้นะว่าไปเหนี่ยวนำเขาหรือไม่เหนี่ยวนำเขาตรงนั้นน่ะเราไม่รู้แต่ว่าเราตรวจใจตัวเองตอนนั้นน่ะ พอเราพูดออกไปปุ๊บอ่ะ เราสังเกตว่าความอยากเรามันเพิ่มขึ้นน่ะ มันไปนึกถึงตอนที่เคยกินตอนนู้นน่ะแล้วมันรู้สึกแบบเฮ้ยมันรู้สึกมันอยากกินมากขึ้นแล้วก็มีพี่จิตอาสาที่นั่งตรงกันข้ามน่ะเขาพูดนะเขาบอกว่า มันมีส่วนผสมของเนื้อสัตว์มันเบียดเบียน มันมีกระดูกสัตว์อยู่ในนั้นด้วยนะ แล้วมันมีพิษทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ย พอเขาพูดเสร็จอะเราเห็นว่าความอยากเรามันลดวูบลงมาเลยนะคือมันไม่อยากกินเลยอะแล้วมันก็รู้สึกละอายกับคำพูดที่เราพูดไปเมื่อสักครู่ว่าเฮ้ย คือเราเปรียบเทียบคำพูดเรากับคำพูดท่านอะเราพูดเองเราเหนี่ยวนำตัวเองให้ความอยากเราเพิ่มขึ้นอะแต่พอท่านพูดอะความอยากเราลดลงอะ เราก็เลย เปลี่ยนกรรมปัจจุบันเราใหม่อ่ะตอนนั้นเราก็คือพูดไปใหม่ว่าจริงๆด้วยเนาะเอามากินจริงๆนะพี่ว่าถ้าเกิดกินตอนเนี้ยพี่ว่าพี่คงไม่รู้สึกอร่อยเหมือนเมื่อก่อนแล้วอ่ะ แล้วมันเผ็ดมากเลยนะพี่ว่าพี่กินไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยแล้วผงชูรสก็เยอะมากเลยอ่ะมันเหมือนกินยาพิษเลยนะเนี่ยมันไม่ใช่ของกินอ่ะ นะแล้วหนูก็ไม่รู้ว่าน้องเด็กนักเรียนรู้สึกยังไงแต่น้องเด็กนักเรียนเขาพูดว่างั้นผมไม่กินแล้วเดี๋ยวผมไปกินขนมอย่างอื่นอะไรเงี้ยแล้วเราก็เห็นความรู้สึกตัวเองว่าเราก็หายอยากกินมาม่าไอ้กรอบอันนั้นนะไปเลยแล้ว คือเหตุการณ์วันนั้นนะทำให้หนูรู้สึกว่าที่อาจารย์สอนเรื่องคาถาวัตถุ10น่ะคือเราควรจะพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์น่ะมันเราก็เห็นแล้วว่าคำพูดแรกที่เราพูดไปมันไม่ดีแต่เราจะไม่ตีตัวเองแต่เราเอามาเป็นตัวอย่างสอนตัวเองว่าต่อไปเราจะไม่พูดแบบประโยคแรกแล้วนะแล้วเราก็เห็นประโยชน์ที่พี่ท่านนั้นน่ะพูดแล้วเราเห็นความอยากเราลดลงแล้วเราพูดใหม่ความอยากเราก็ลดลงอีกค่ะแล้วหนูก็เลยวันนั้นหนูชัดเรื่องแรงเหนี่ยวนำมากๆอ่ะ แล้วพอมาอีกวันนึง กำลังจะตักข้าวกินค่ะแล้วหนูหันไปเจออาเขียวนั่งอยู่ <laughs> หนูรู้แล้วว่าหนูจะต้องไปหาแรงเหนี่ยวนำเรื่องกินเพราะตอนนี้หนูก็กำลังพากเพียรเรื่องอาหารอยู่เงี้ยค่ะ ก็เลยตักอาหารแล้วก็ไปนั่งกินข้างๆอาเขียว แล้วหนูก็เล่าเรื่องมาม่าเนี่ยให้ท่านฟังว่าเมื่อวานหนูเห็นชัดเรื่องแรงเหนี่ยวนำมากๆอ่ะว่าความอยากหนูเพิ่มความอยากหนูลดแบบมันเห็นชัดเจนมากกว่าทุกครั้งอะไรเงี้ยวันนี้หนูเลยขอตักข้าวมากินกับอาเขียวนะคะอะไรเงี้ยก็เลยกินข้าวต้มกับเกลือแล้วก็ผักสดผักลวกอะไรเงี้ยค่ะก็นั่งเคี้ยวไปแล้วก็มีถั่วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีพี่น้องอีกท่านหนึ่งนั่งตรงนี้ค่ะข้าวเหมือนกันเลยค่ะข้าวต้มผักสดผักลวกอะไรเงี้ยแล้วหนูก็รู้สึกว่ามันยินดีที่กินแล้วก็สึกกินได้ง่ายอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าในทิศเนี้ยค่ะตะวันออกเฉียงเหนือ <laughs> มีน้องท่านหนึ่งกำลังทำกับข้าวอยู่ แล้วมันเป็นกับข้าวอร่อย <laughs> ซึ่งหนูก็กินเสร็จแล้วหนูก็บอก อาเขียว <laughs> หนูจะบอกว่าตอนเนี้ยไอ้ทิศตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยมันดูดหนูอยู่ <laughs> เต้าหู้ทอด แล้วก็ผัดอะไรสักอย่างที่แบบปรุงรสใส่ซีอิ๊วอะไรเงี้ยหนูว่ามันน่าจะอร่อยกว่าที่กินอยู่ตรงหน้าอะไรเงี้ย <laughs> ก็คืออันนี้เราเป็นการสารภาพนะคะ เป็นการสารภาพให้ท่านฟังว่าตอนนี้ความคิดเรา แล้วกิเลสเราเนี่ยมันถูกดึงดูดไปทางนู้น แล้วปรากฏว่าท่านบอกว่า อันนั้นน่ะของทอดน่ะมันไม่ดีกับสุขภาพหรอกมันเป็นน้ำมันอะไรเงี้ย แล้วเราก็ใช่จริงค่ะแล้วหนูว่านะหนูเอามากินเปล่าๆนะเต้าหู้ทอดมันไม่อร่อยมันต้องจิ้มซอสพริกอันนั้น ซึ่งมันเป็นภพหนูค่ะเพราะหนูเป็นคนศรีราชาค่ะเวลากินอะไรก็จะใส่ซอสพริกศรีราชา <laughs> แล้วก็มีซอสพริกศรีราชาอยู่ตรงนั้นด้วยหนูก็ว่า แต่หนูจำได้ซอสพริกศรีราชาอันเนี้ยมันเคยดูดหนูแล้วหนูก็เคยกินอันเนี้ยบนภูผาแล้วหนูรู้แล้วว่ามันไม่อร่อยเหมือนเดิมมันเผ็ด หนูกินไม่ได้แล้วอ่ะแต่เราจำได้แล้วเรายังรู้สึกว่ามันน่าจะอร่อยแล้วเราก็เลยว่าครั้งสุดท้ายที่กินเรากินแล้วมันไม่อร่อย แล้วหนูก็พูดออกไปแบบนี้ว่าถ้าหนูกินไอ้จิ้มซอสนั้นหนูกินไม่ได้แน่ๆเลยมันเผ็ดมากอะไรเงี้ย มันหนูก็เลยรู้สึกประทับใจ ประทับใจหมู่มิตรดีค่ะการบ้านที่ส่งวันนี้ก็คือคบและเคารพมิตรดีหนูรู้สึกโชคดีที่เข้ามาอยู่ในหมู่กลุ่มอันนี้ค่ะหนูได้เห็นตัวอย่างดีๆและหนูได้ประโยชน์แม้แต่จากเด็กนักเรียนที่เขาทำให้หนูเห็นแรงเหนี่ยวนำแล้วก็ให้หนูเห็นคาถาวัตถุ10ว่าอะไรที่เราควรพูดอะไรที่เราไม่ควรพูด แล้วก็ มันชัดกับตัวเองว่าต่อไปเนี้ยเรารู้แล้วนะว่าถ้าเราต้องการสิ่งที่ดีๆเนี่ยเราก็ต้องสร้างแรงเหนี่ยวนำที่ดีไม่พูดสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ออกไปค่ะแล้วก็เรื่องสุดท้ายเนี่ยก็คือมีเพื่อนท่านหนึ่ง ท่านทุกข์มาแล้วท่านก็มาปรึกษาเราเราปรากฏว่าเรื่องที่ท่านปรึกษาเราเนี่ยมันเป็นกิเลสตัวเดียวกับเราเป๊ะเราเป็นภาษาคนเดียวกันเป๊ะ <laughs> ท่านก็มาพูดว่า คือทำไมจะต้องพูดแบบนี้อ่ะพูดดีๆได้ไหมอะไรเงี้ยคือ แล้วหนูรู้ไงเพราะว่าภาษาคนเดียวกันแล้วคำพูดลักษณะเดียวกันเลย ซึ่งหนูก็ยังล้างไม่ได้เพื่อนก็ยังล้างไม่ได้ แล้ว นิสัยหนูสมัยก่อนนะถ้าเป็นแบบเนี้ยหนูจะอ้องร้องไปกับเขาเลยนะแล้วมันจะกวาดเหตุผลแบบชักแม่น้ำทั้งห้าว่าแบบใช่ไม่น่าพูดอย่างนี้ทำไมพูดอย่างนี้พูดอีกอย่างหนึ่งไม่ได้เหรออะไรเงี้ย แต่คือด้วยความที่หนูเห็นสองตัวอย่างเนี้ยแล้วหนูชัดในเรื่องแรงเหนี่ยวนำกับการพูดในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์แล้วอะ หนูก็เลยว่า มันเห็นความอยากได้ดีจากเพื่อนเพื่อนที่เป็นภาษาคนเดียวกันเนี่ยมันเห็นอยู่ว่าเราก็อยากเหมือนเพื่อนอะอยากให้เพื่อนพูดให้มันดีๆหน่อยได้ไหมคือแล้ว เพื่อนที่ทุกข์เนี่ยกับเราเนี่ยรู้สึกเหมือนกันว่าถ้าเพื่อนที่เป็นภาษาเนี่ย เปลี่ยนคำพูดเนี่ยมันจะดีกว่านี้นะแล้วถ้าเป็นเราเราจะไม่พูดแบบนั้น <laughs> อัตตามันโผล่ถ้าเป็นเราอ่ะเราจะพูดอีกอย่างนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลยนั่งคุยกับเพื่อนว่า เราดีแต่ทำไมเราสองคนทุกข์วะอะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็เลยบอกเพื่อนว่า จริงๆเราคิดแบบเนี้ยมันผิดนะ มันไม่ใช่อ่ะคือที่เราทุกข์อ่ะมันไม่ใช่เพราะว่าคำพูดเพื่อน จริงๆเพื่อนเขาก็พูดธรรมดาแต่ที่เราทุกข์เนี่ยเพราะเราไม่อยากได้คำพูดนั้นน่ะเราไปชังคำพูดนั้นน่ะ มันเราทุกข์เพราะความอยากของเราเองแล้วไอ้เหตุผลทั้งแม่น้ำทั้งห้าที่เราชักกันมาเมื่อกี้เนี่ยมันไม่ใช่เลยนะมันเป็นเหตุการณ์ซึ่งมันไม่ใช่ของจริงอ่ะของจริงคือมันอยู่ในใจเราอ่ะความอยากของเราอ่ะแล้ว นิสัยเรามันเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วคือมันคิดว่าเราอ่ะดีถ้าเป็นเราเราจะทำอย่างนี้ ทำไมเขาไม่ทำแบบนี้เขาต้องทำแบบนี้สิถึงจะดีอย่างเงี้ย ก็เลยว่าเมื่อคืนที่อาจารย์เทศว่าสันดานเนี่ยมันแบบมันกระแทกมากเลย <laughs> <laughs> นิสัยที่คิดว่าตัวเองดีอ่ะแล้วคนอื่นจะต้องทำดีแบบที่เราคิดอย่างเงี้ยมันคิดแบบนี้มาตั้งนานแล้วอ่ะแล้วมันก็ไม่หายทุกข์ไง เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยบอกเพื่อนว่า เราจะเลิกเราจะเปลี่ยนกรรมใหม่ของเราเราจะไม่ทำแบบเดิมที่มันทุกข์แล้วอะไรเงี้ยค่ะเราจะมาดัดสันดานเราใหม่แล้วนะ <laughs> เราไม่เอาแบบเดิมแล้ว เมื่อสักครู่นี้ก็ท่านอาจารย์ก็เน้นย้ำมาอีกทีว่า เน้นคำพูดนี้ขีดเส้นใต้ค่ะเมื่อไรเราจะหยุดอยากได้ดีจากเขาเสียที ก็เลยบอกเพื่อนว่าแบบหยุดอยากเถอะหยุดอยากเนี่ยมันถึงจะหายทุกข์ไปอยากจากเขาอ่ะมันไม่หายทุกข์อ่ะเพราะเราทุกข์เพราะเราอยากของเราเองนี่แหละ ก็เลย รู้สึก <laughs> นั่งคุยกับเพื่อนนะเพื่อนก็บอกว่าเกือบแล้วเกือบแล้วพี่นะเอาอีกเอาอีกอะไรเงี้ยแล้วก็เลยช่วยกันพูดในสิ่งที่จะทำให้เราหยุดอยากเองนี่แหละบอกใช่ใช่เราจะต้องไม่อยากจากเขาอะไรเงี้ยแต่คือต่างคนต่างก็รู้ว่ามันยังล้างไม่หมดนะคะแต่มันเห็นว่าไอ้ความอยากได้ดีจากเพื่อนนะมันลดลงและความทุกข์มันลดลงแล้วก็บอกเพื่อนด้วยเดี๋ยวแป๊บๆนะมันก็จะเอาอีก <laughs> มันก็จะอยากได้จากเขาอีกแล้วมันก็จะมีเหตุผลไม่โทษเขาอีกอะไรเงี้ยบอกว่าถ้าเกิดมันคิดอย่างนี้อีกเดี๋ยวเราต้องคิดกลับนะเราไม่เอาแล้วนะมันต้องบอกว่า ไม่ใช่เขาไม่ใช่เขามันคือเราเรานะไปอยากได้จากเขาเองอย่าไปอยากได้จากเขาอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตกลงกันอย่างนี้ว่าถ้าเกิดว่ามันมีความคิดแบบสันดานไม่ดีขึ้นมาเมื่อไหร่ <laughs> ไม่เอานะเราจะสวนไปเลยนะว่าเราจะไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยเราจะเปลี่ยนสันดานเราจะดัดสันดานเราใหม่อะไรเงี้ยค่ะ ค่ะก็มาวันนี้ก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าประทับใจกับ แรงเหนี่ยวนำที่เราเห็นชัดค่ะว่ามันเพิ่มความอยากมาลดความอยากอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะเอาคำสอนของท่านอาจารย์วันนี้ค่ะว่าเมื่อไหร่เราจะหยุดอยากได้ดีจากเขาเสียทีสันดานเก่าๆเราจะไม่เอาแล้ว <laughs> เราจะดัดสันดานใหม่เราจะเป็นคนใหม่ค่ะไม่อยากจากเขาเราก็จะได้ไม่ทุกข์ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะขอบพระคุณครูทุกท่านและก็พี่น้องทุกท่านค่ะ
อนุโมทนากับยินดีค่ะยินดีด้วยค่ะ ยินดีที่ได้คำเด็ดๆไปใช้เลยนะคะแล้วก็เป็นคำปัจจุบันนะคะพี่น้องที่ติดตามเรียนรู้กับอาจารย์ก็จะเห็นว่าเนี่ยคำนี้เพิ่งได้มานะคะเพิ่งได้มาที่อาจารย์พาใช้เมื่อไหร่จะหยุดอยากได้ดีกับจากเขาเสียทีเนี่ยนะคะเพราะมันเป็นความอยากของเราส่วนเขาอาจจะรู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องก็ได้มันเป็นปกติของเขาก็ได้นะคะแต่เราเนี่ยปรุงเองนี่ก็คือสังขารอีกเหมือนกันค่ะ มีอวิชชาเหมือนกันค่ะโง่เหมือนกันค่ะ <laughs> มีความโง่แล้วก็มาปรุงนะคะค่ะ เชิญดร.ผุษดีค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นหนึ่งในสองสโลกทำใหม่นะคะ เพื่อทำเสื้อค่ะ เป็นของเขาเรียกว่าเป็นรางวัลของจิตอาสานะคะ จิตอาสาเสื้อเก่าหมดแล้ว <laughs> นะคะกำลังอยู่ในโครงการนะคะ และสิ่งหนึ่งนะคะ เล่าต่อเนื่องค่ะ มาม่าต้มยำกุ้งอะค่ะ มันก็ยังคงอยู่ที่ร้านดอยฟ้านะคะ พอเฉียงเห็นปุ๊บ คำแรกที่ขึ้นมาใคร ใคร แต่แล้วเราก็โอเคหยุด หน้าที่เรานะคะ วิบากเรา เราก็มีหน้าที่ส่งต่อไปให้คนที่เขายังต้องการอยู่นะคะ คือทุกครั้งเนี่ยมันก็จะมีอย่างเงี้ยแหละค่ะ มาวางไว้นะคะ สิ่งที่พอท่านสามเราควรจริงๆหรือไม่ได้ปรุงต่อนะคะ พอจบว่าใครปุ๊บเราก็รู้แล้ว เราเปลืองพลังงานแล้ว หน้าที่เราคือยอมรับวิบากแล้วเราก็จะสรรต่อนั่นคือจบนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าจะให้เล่าเรื่องต่อก็คือในอดีตเนี่ยเราก็ต้องคิดใคร ต่อจากนั้นก็ต้องคิดต่อ มันดีเนอะ อย่างน้อยเนี่ยแสดงว่าเขาลดละเลิกได้ เขาก็เลยสละออก คือมันต้องมาเติมคำนู้นคำนี้เพื่อที่จะแบบว่า ให้เราสงบใจได้อะค่ะ ตอนนี้มันก็คือสั้นลง แต่ยังมีแวบนึงก่อนนะ ใคร <laughs> ยังมีอีกนิดนึงนะคะ คือยังไม่อัตโนมัติว่าเห็นปุ๊บ แล้วก็โอเค ฉันก็ทำตามหน้าที่อย่างเงี้ยนะคะ ยังมีคำว่าใครนิดนึงอยู่นะคะ แต่สั้นลงนะคะ เพราะฉะนั้นแนวทางในการปฏิบัติของแต่ละคนมันก็แล้วแต่นะคะ ความก้าวหน้าก็ยินดีเหมือนกันนะคะ ตอนนี้พอนึกเรื่องนี้แสดงว่าฉันลดลงแล้วนะเรื่องนี้ <laughs> ประมาณนั้นค่ะนะคะ เรื่องต่อเนื่องนะคะ จากต้มยำกุ้ง นะคะ
พี่นะเห็นพวกเราที่ไม่ได้รับประทานเนื้อสัตว์แล้ว แล้วก็อาหารส่วนใหญ่ที่พวกเรารับประทานก็คือก็เป็นอาหารพืชอาหาร พืชจืดสบายนี่แหละนะคะ แล้วทีนี้ส่วนของที่มันมาเติม มันมาเห็นเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็เลย ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะ รู้สึกว่าโอ้โหพวกเราเนี่ยทำได้ดีมากแล้ว เด็กๆของเราก็ทำได้ดีมากแล้วอย่างนี้นะคะแม้แต่กิเลสของเราก็ทำได้ดีมากแล้ว ตรงที่ เวลาเราเห็นเราไม่ได้รู้สึกอยากหรือว่าแม้แต่เวลาเห็นพี่น้องเรารับประทานเนี่ยเราก็จะ รู้สึกว่ามันเป็นคือแต่ละท่านน่ะพอรับประทานท่านจะมีความรู้สึกที่ได้ล้างกิเลสไปด้วยทุกครั้งเลยนะ เราก็จะเห็นว่าบางท่านเนี่ยอาจจะ ได้ทานสิ่งนี้อยู่แต่ว่ามันก็เป็นขั้นตอนว่าแล้วรู้ด้วยนะว่ากำลังลดกิเลสอยู่นะเอ้นี่ตอนนี้แพ้อะไรแบบนี้เคยรู้สึกเอ็นดูพี่น้องเรามากอยู่ครั้งหนึ่งที่ฟังเรื่องตรงนี้ไม่ใช่เรื่องมาม่านะคะไม่ใช่เรื่องบะหมี่แต่ว่าเป็นเรื่อง การ ล้างของหวาน ขนมที่ชอบและทีนี้มีอย่างนี้ด้วยนะคะจิตอาสาเราล้างกิเลสกันแบบ ท่านบอกว่าท่านมาเล่านะคะเป็นการเล่าสภาวะว่ามารวมกันเลยนะมารวมกันเลยอยากกินของหวานเจ้านี้ใช่ไหมไปซื้อมันมาเลยประชุมกันเลยค่ะว่า ไปซื้อมา เลยทีนี้ก็เอามาแล้วก็เปิดฟังธรรมอาจารย์ไปด้วย แล้วก็มากินไปด้วย ว่ามันจะอร่อยไหม ว่า จัดการกิเลสโดยวิธีการให้อาจารย์พูดไปด้วยแล้วก็พากันกินไปด้วยเนี่ยค่ะว่ามันจะอร่อยไหมแล้วก็กินเป็นหมูด้วยฟังท่านเล่านะคะ มันเป็นความเพียรล้างกิเลสของพวกเราที่แบบว่าเรารู้สึกว่าโอ้จริงๆมันก็ได้มากแล้วนะในหลายๆหลายๆอย่างที่เราทำได้ไม่ทานเนื้อสัตว์ไม่รับประทานเนื้อสัตว์ก็มากแล้วใช่ไหมคะก็มากแล้วแล้วทีนี้ส่วนนี้เนี่ยบางทีข้างนอกเขาก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นอะไรมากหรอกไอ้นี่คือเรื่องของ ของหวานที่นั่นน่ะขนมหวานนะคะขนมหวานแต่พี่น้องเราเพียรกันล้างเนี่ยต้องบอกว่าเนี่ยไปทำงานไปด้วยนะไปทำงานที่ทุ่งนานะคะ แล้วก็เปิดฟังธรรมอาจารย์ไปด้วยแล้วก็แบบว่า จัดการกิเลสของตัวเองไปด้วยแล้วท่านก็รู้สึกว่าพอนั่นจริงๆแล้วก็มีคำเหมือนที่นัทยินดีพูดนะคะก็มีคำที่ทำให้เราล้างกิเลสได้มาใช่ไหมความอยากความอร่อยนะมันก็จะลดลงหายไปอย่างเงี้ยแล้วท่านก็เอามาเล่าว่ามันมีวิธีจัดการมีเทคนิคอะไรหลายอย่างเลยนะแต่กถาวัตถุ10นั่นแหละเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ วันนี้ฟังนัทพูดก็เลยนึกถึงเหตุการณ์นั้นที่พี่น้องเรา ยืมอาจารย์พูดเลยนะคะยืมปากอาจารย์พูดเลยเอาคำอาจารย์มาด่ากิเลสตัวเองเลย เปิดเทปใส่เลยค่ะไม่ใช่อาจารย์มานั่งพูดหรอกนะคะเปิดเทปใส่เลยแล้วก็พอทำแล้วท่านก็มาเล่าว่าตกลงมันก็ไม่อร่อยแล้วมันล้างได้แล้ว นี่ประโยชน์ของคำพูดภาษาที่วันนี้น่ะสิ่งที่เราได้ประโยชน์ จากที่นัดแลกเปลี่ยนก็คือเรื่องของการพูดคำดีๆคำดีๆก็คือคำที่พาไปสู่การล้างกิเลสหรือการพ้นทุกข์ได้ใช่ไหมคะ แล้วตรงที่เสริมกิเลสนะตรงเสริมกิเลสนะมันก็คือถ้าเราปรุงเราพูดออกมาเนี่ยออกมาเป็นวาจาเนี่ยแล้วมันเป็นวิบากของเราด้วย แล้วมันจะไปเสริมพลังของกิเลสของเพื่อนเราให้เข้มแข็งไปด้วยนะคะ พี่นิดหน่อยนั่งฟังแล้วนึกถึงตรงนั้นอีกค่ะนึกถึงเรื่องของ การแชร์ใน Facebook แชร์อาหารนะคะแชร์ภาพอาหาร เราเห็น แบบ พี่น้องเราที่ไม่ใช่พี่น้องที่มาปฏิบัติธรรมด้วยกันน่ะนะคะ ท่านแชร์เรื่องวันนี้กินอะไรเจ้าไหน ส้มตำเผ็ดเผ็ดอะไรแบบนี้นะคะ แบบว่า น้องๆนี่เขาแชร์คุยกันนี่เรารู้สึกว่า ตรงนี้มันตอนนี้มันมีสื่อที่ทำให้เราเหมือนกับสื่อเรื่องของการไปโน้มน้าวไปเหนี่ยวนำคนได้เยอะมากเลยซึ่งคนที่แชร์ท่านอาจจะไม่ได้ท่านไม่ได้รู้เรื่องนี้ว่าเป็นการส่งพลังเหนี่ยวนำไปอย่างมากเลยนะคะ คนที่เห็นเนี่ยที่อยาก จะกินแบบนั้น แล้วก็ที่เราดูนะเราดูจากที่คอมเมนต์กันนะคะ คอมเมนต์กันเนี่ยแล้วทีนี้ก็จะเห็นว่าไปเหนี่ยวนำกันได้มากเลยแต่ทีนี้ถ้ามันเป็นคำดีๆสิ่งดีๆเนี่ยมันก็จะมีพลังเหมือนกันนั่นแหละไปเหนี่ยวนำได้มากเหมือนกันแต่อยู่ที่ว่าเราจะส่งต่ออะไรออกไปนะคะ การบ้านในวันนี้ของนัทจึงเป็นประโยชน์กับพี่น้องเราที่จะได้มาสังวรระวังในเรื่องของการเผยแพร่อะไรออกไปจากตัวเรานะคะคำดีๆจะพามาล้างกิเลสได้ถ้าล้างไม่ได้ก็ ยืมคำอาจารย์มานะคะเชิญอาจารย์มาทางไหนก็ได้ ช่องทางไหนก็ได้มาช่วยจัดการนะคะก็อาจจะทำให้ เป็นช่องทางหนึ่งที่กิเลสเราเขา จะคลายลงได้ค่ะ โอเคค่ะมีพี่น้องท่านใดจะเติมไหมคะรู้สึกสนุกนะคะฟังเรื่องราวแล้วรู้สึกสนุกเชิญค่ะ
ขอเสริมค่ะพี่หน่อย
ค่ะ
กับคารวะท่านอาจารย์เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ คือเมื่อเช้าก็พอดีตื่นมาก็ทานแต่ช่วงระหว่างทาน ฟังท่านอาจารย์อ่ะ ก็ หุงข้าวทำนู่นทำนี่ไปด้วยแต่พออาจารย์พูดคำว่า ทำไมไม่หยุดอยากสักทีไม่หยุดอยากได้ดีจากเขาสักทีโอ้โหแบบต้องหยุดกำลังทำอะไรเนี่ยหยุดแล้วมาจดเลยอะค่ะ และอาจารย์ก็บอกต่ออีกนะคะว่าหยุดอยากได้ดีอะมันก็หยุดทุกข์และแก้ปัญหาทุกอย่างได้ทันที แล้วอาจารย์ก็บอกว่าอยากมากๆก็เร็วได้ทุกเรื่อง ความอยากเป็นนรก infinity หาที่ต้นที่สุดไม่ได้ความอยากน่ากลัวแม้อยากได้ดีอะค่ะ เสริมแค่นี้ค่ะทีนี้หน่อย
ค่ะอนุโมทนาค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะนัทยินดีมาส่งการบ้านครั้งต่อไปอีกนะคะ ค่ะเชิญคุณวสา